สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาลุยงานกับ เจ้า KUBOTA นะครับผม KX เก้าหนึ่ง สาม super series x นะครับผมตัวนี้ครับผม อันนี้เป็นงาน เคลียร์พื้นที่นะครับผม ให้มันโล่งนะครับผมเพราะว่าเราจะเอาดินมาลงนะครับ นี่เราจะเคลียร์ให้โดยพื้นที่โดยรอบของ อันนี้คงทอยเยอะเยอะอะ มะม่วงร่วงมะ มะม่วง เออว่าทอยเยอะเยอะอะ อันนี้เป็นงานรื้อ นั่นต่อนะครับผม โอ้โห อันนี้คือต้น เงาไม้เออต้นไผ่นะครับผม ต้นไผ่ทองนะครับผม อือหือ ย้อนขุดฝั่งนู้นก่อนไม่ได้บ่มันต้องขุดดินออกก่อนเดี๋ยว ไม่ขุดอะไรเลยมันลากยายยายมากเลยนะ
ฮะ
ไม่ต้องขุดคอยขุดมาขุดมาเรื่อยๆ
นั่นแหละมันต้องขุดออกขุดดินออก
แค่นั้นแหละไม่จะขุดอะไรเลยไม่ไปขุดตะตุยองเองทู
งั้นเอาอันเล็กออกก่อนไง
อ๋อโอเคจัดการไป โอ้โหครับ <laughs> กระดกท้ายกระดกก้นหน้าดูเลยครับ เราต้องขุดดินออกก่อนนะครับผม อุ้ย โอ้ตกใจหมดเลยพี่น้อง หาง ดินสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โหต้นไผ่ทองเนี่ย สุดยอดครับ แกะออกยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ขุดออกยากมากครับผม ยังพยายามเอา ต้นจะเปลี่ยนนั่นมันเด้อ ไม้พวกนี้มันต้องเคลียร์ขึ้นไปข้างบนอ่ะ ไอ้ต้องเคลียร์ดงป้องอ่ะ มันปักลากเร็วมากเลยเด้
ฮะ
มันปักลากลงเร็วมาก
ใช่ไง
นั่นแหละพยายามที่จะเอาต้นจะไปกบดินไว้เด้
เอาขึ้นแผงเลยได้ไหม
ก็นั่นแหละ ตกใจหมดเลย <laughs> โอ้ผู้เฒ่า
แล้วอะไรอี อีปีคอเอ็มที่ไหนเนี่ยบางไง
เอ็มฮะไอไอไอคือไอคือตะไม้อ่ะ
ตั้งตั้งตั้ง เออตั้งตั้ง ไม่ไงกี่ไอ้คอในตรงโอ้ยนี่ บ่เออเอ็ม
อืม โอเคครับผม ติดตามคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะ ครับ ถ่ายให้ดูเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับผมครับสวัสดีครับผม